หิวกินอะไรดีวะแต่นั่นไม่เห็นขอกินเยอะนะ สาวเยอะด้วย
ใช่เหรอ
เออ เด็กมหิดลมันชอบไปหาอะไรกิน
เขามากับแฟนกันหมดแล้ว
เด็กมหนูก็ไปเด็กมหนูก็ไปแถวนั้น แต่แบบว่าตอนที่หนูอยู่บ้านใช่ปะแบบว่าถ้าวันดึกๆอะที่แบบกลับดึกอะก็คือไปนั่งเล่นอยู่ในมอเชื่อปะเด็กมหนูแม่งนั่งแบบยันตีสี่ตีห้า
ใช่เหรอ
เออนั่งอยู่หน้าบริหารอะ
เหมือนลานอะนะนาบุญ
อารมณ์นั้น
แล้วเขาบอกจ้างน้องเสื้อเทาไปเซเว่น200
แล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่กันสองคนเหรอครับ ผมไม่ต้องไปเขาก็อยู่กันได้
อืม
แล้วรู้เหรอ
รั่วเลยเออเม้นอะไรก็คิดหน่อยคิด
เขาบอกว่า 21หน้าเหมือน14บีบเบาไปเขาบอก ข้างหลังเพื่อนเหรอพี่ชายครับ โอ้ยมันจะจับอะไรนักหนาอย่ามาจับอย่ามาทัช
มันจับเองเลยปะเดี๋ยวส่งโลให้
เอามาโพสต์ซื้อมาไม่ต้องมากับไปเสร็จ
บีบเบาไป
แค่มีหนึ่งโบไปอยู่กับไฟแบบ
มันจับเองเลยปะ
โชว์แต่โชว์ you are in my bed
จัดฟันเจ็บไหมไม่
อยู่ชุดกี
โอ้ย อีก6 นาที เม้นอะไรก็เม้นอีก6 นาทีจะไปละ
คนดูขึ้นอีกอะ ไม่ได้อยากทิ้งนะครับแต่ว่าหิวข้าว
เอาใหม่ด
หลุดิอะหลุดอะ
ให้คนดูแคปก่อน แคปยังแคปยัง
นานจังอะ
แคปยัง แคปมันแท็กมาแล้วนะครับ
ให้วันเม
นาบุญนาหลวง รออะไรอะยอซอแต่นอเฮ้ย
ฮะ
ยอซอตอนอ
อ้าว อ้าวยอสอแต่นอเขามียอสอตอนอ ลิ้นพันแล้วครับเมา
แม็กโอ้โอ้โอ้ยคนไทยโอ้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 ย
ไปไหน
ไปกินข้าว
แม็กไปไหน แม็กอะไรวะ แม็กไหนวะ
ค่อย
ฮะ
ค่อย
ยี่แม็กอะไรไปตายแล้ว
ปากอย่าลั่นดิอ้วน สองหนึ่งเลยเหรอ
อะไรเขาไม่ได้เจาะจงว่าแม็กไหน
อุ้ย2,000คนกำลังมาเร็ว2,000ละ
นั่นแหละมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยพอหนูจะบอกจะไปใช่ปะคนดูแม่งจะขึ้นด้วยขึ้นตลอดเลย
ใช่ปะ เออ
อยากให้พวกนี้อะไรอีกได้
เหงาเหงาสงสัย
พี่ชายตัดผมทรงอะไรครับ มันเลยทูบอลครับ
พอหนูกลับมาไลฟ์เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่เข้ามาดูกันเชื่อปะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละมันจะมีวันที่ฟุกแบบคนดูเยอะแล้วทีนี้คนดูไม่หายไปละ พี่เกียจอะไรก็เลยนานๆมาที
เป็นยังไงต้องใช้ชีวิตในที่
2-1อะไรคิดเลยดิพิมพ์อะไรเดี๋ยว
ไม่ว่าจะ เย็นเย็น
เออ
2-1อะไรครับอันนี้น้องผม
อันนี้หาคู่ ออกแนวหาคู่
ไม่เอ้ยผมเหงาครับ
เหงาเหงา
อะไรไม่รู้ถามไว้ก่อน
เหงา
อะไรก็ได้เหงาไว้ก่อน
คู่หนูยังไม่มาทำไหนคนหลังมาทำอะไร ไปดีกว่าอีก3 นาทีหนูจะไปแล้วนะทุกคน รู้จักคำว่าไม่สบายปะ
ถอดเสื้อกระโหลกจัด อะไรวะไม่มันพิมพ์พี่อะไรวะไหน
รั่วเลย
ดูดิ
แต่ละคนอ่ะเห็นไหมบอกแล้วร้อยคนรักพันคนเกลียดอ่ะ
คืออะไรวะ
อะไรวะอะไรวะ
โชว์โทรศัพท์ไปนะเพื่อน
อะไรวะ
มันจะเป็น
ถอดเสื้อกระโหลกจัด2-1
ในที่
คืออะไรวะ
ไม่รู้ คนไทยเยอะ
รั่ว รั่ว
ที่ไม่สบายเหรอใช่ จริงมีมารยาทด้วยนะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์อ่ะ
อืม
บางทีคนอ่านอ่ะมันไม่ได้พูดมันก็ไม่ได้แปลว่าไม่โอเคมันก็ไม่ได้แปลว่าโอเคกับสิ่งที่พวกคุณพิมพ์นะ พี่นามิอย่าทิ้งหนูเขาไม่ทิ้ง
<laughs>
นี่จะทำหมดไปทั้งหมดกี่บาทก็จัดสองรอบไม่รู้ไม่ได้นับเลยแต่รอบแรกหมดไป
เขาบอกว่าพี่จ่ายไฟไปทั้งหมดกี่บาทกี่บาทแล้ว
ยัน 50 รอบแรกก็เกือบ50ใบอ่ะ
ใบเทาอ่ะ
เออ เพราะว่าตอนจัดรอบแรกหนูเสียกับค่าไอ้นั่นเยอะ
เอ็มรถเลย
ดูแลจน <laughs> จริงให้เกียรติด้วยนะทุกคนหนูไม่พูดไม่ได้แปลว่าหนูโอเคนะกับที่ทุกคนพิมพ์อะหนูแค่แบบหนูแค่ไม่อยากพูดเฉยๆว่ามาปล่อยผ่านไปไม่ใช่ปล่อยผ่านไปนี่ไม่คือไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะเห็นทุกเม้นแหละแต่แค่ไม่อ่านแล้วก็ไม่ได้สนใจ
จะอ่านเฉพาะเม้นต์แบบว่า
ดีๆอ่ะ
เออบวกบวกอ่ะไม่ใช่ลบลบอ่ะ
คือแบบเข้าใจอะว่าเอาสนุกแต่บางทีเราก็ต้องนึกหน่อยว่า อะไรมันที่จะแบบอะไรอย่างเงี้ย
มันบอกมึงอะตัวดีเลยไอ้เสื้อเทารวย
เอา เอา
แม่งจัด
คือ
แม่งเอ๋ยแม่งเอ๋ย
ไปทำอะไรให้เนี่ยกูไปทำอะไรให้เนี่ย
แม่งเอ๋ย
แม่งติ่งไอเจ
จริงไอ้เจ
ไอเจสั่งมากูดู
อยู่อย่างนั้นแหละเหรอเลิกไปเนอะ
เออเจสั่งหมาวะ
ไอเจสั่งมากูดูทรงแล้ว
ไอ้เจสั่งหมาวะ
เขาบอกว่าพี่ผู้ชายที่ถอดเสื้อออกไปหนูจะนั่งกับพี่ผู้หญิง
เออมึงอะตัวเสี่ยวเลย
ชอบนะชอบเวลาคนเมนตีกันนะหนูก็เลยอยู่เฉยๆให้คนในเมนตีกันเอง เขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าลูกหาบก็เยอะ
ทุกคนไปถล่มมันดิ
ไป ไปดีกว่ามีแต่เม้นลบ
น่าเสียจังวะอ้วน
ๆหิวว่ะหิวว่ะ
มีบุญฝั่งทนอะไรวะครับ
ไอ้เนี่ยหน้าแดงเกิน
มีคนขอต่อต่อ ครั้งสุดท้ายแล้วนะผมปักหมุดให้ครั้งสุดท้ายแล้ว
เธอเขาไปแล้วเนี่ยเขาจะไปแล้วนะ
เดี๋ยวปักหมุดกันมีคนอยากได้ ปักเดี๋ยวผม
จนเขาขี้เกียจพิมพ์แล้วเนี่ย พี่ผู้ชายออกไปตาหนูแล้ว
ทุกคนกดติดตามนะครับ ถูกต้องนะบุญนาหลวงน้อง
มอไหนครับมอม้า
ใช่ใช่ใช่นะบุญนาหลวงนะบุญนาหลวงนะบุญนาหลวงดิวะ นะบุญนาหลวงดิวะ
อืมหมวยตาขีด
ไอเด็กเอ๋ยอะ
ท้ายหมวยตาขีด
ตัดผมมันเล็ดทูบอกครับ
เข้าใจครบแล้วไม่ครบนะ หลอดจะ
ขอบคุณครับ เฮียผู้ชายผมทรงอะไรมันเล็ดทูบอกครับ
จะไปตัดใหม่แล้วนะ
เออเดี๋ยวผมก็ไปตัดอะยาวเกินไปละ
ฉันนี้ก็ตาย ขนาดสวยยังสวย ลองหน้าสดไหมล่ะอาจจะพูดอีกแบบ เรียนพยาบาลหน่อยเรียนหนักเรียนน้อย
ผมไม่เห็นเลยอะ
ไม่มีอะไรดีเลยตอนนี้นอกจากเอว เรียนยังสีอะไรสีน้ำเงินมุกค่ะ
ผู้ชายคนผมเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก นาบุญนาหลวงอะ
โอ้โอ้อ้วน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  มาอยู่กับหนูดีกว่ามาจะไปละ
ผมจะมาผมไม่มีตังค์ I was shy by myself ผมจะสอนมาทุกครั้งให้เรามีมากแค่ไหนแต่สุดท้ายมันหมดไปถ้าเราไม่ save Sorry mom that I be wasting my money จนผมไม่ได้ต่อถึง college มองไปปริญญาตอนนี้ไม่สำคัญ mama I'm gonna give you a trophy.
ใช่คนดูเยอะมาก เมื่อวานไม่ใช่คนนี้อาจจะยังนะคนนี้ทุกวัน ห่วงพี่ผู้หญิงได้ไหมได้ ขอบคุณครับ ไม่ลงหรอครับซอสจะไปแล้วเนี่ย กรุงทน ก็อะไรอะกัดกันแค่นี้ไม่จริง พี่ก็สวยเก๋ ปีหนึ่งครับเรียนปีหนึ่งมหาลัย จะไปแล้ว แบตหนูจะหมด อ้วนเอาสายชาร์จให้เขาหน่อยดิ สายชาร์จเขาอะอยู่ไหนในกระเป๋าปะ
เหลืออะไรครับ
สายชาร์จเขา
แป๊บนึงนะ
คืออะไรเราเปิดกล้องอะฮะ ขอโทษนะ เราชื่อว่า Angel วินาทีที่ใกล้เธอ เออไม่ได้ พี่ได้ไหนอยู่ไหนดาวไหน หน้าเหมือนพี่ดาวดาวไหน ปีไหนปีหนึ่ง สวัสดีครับ ชินหาวิธีจะพรุ่งนี้อะไรไหมดูก่อนนะ เรียนกรุงเทพธนบุรีครับ สาวมอไม่ใช่มอทนนะมอกรุงเทพธนทุกคนชอบสับสนนะ หมวยอย่าทิ้งเขาเขาไม่ทิ้งนะ พักผ่อนเยอะๆถ้าสมมติว่าเรียนพยาบาลก็อาจจะยังพักผ่อนไม่พอ เมื่อไหร่จะไปคะจะไปแล้ว คณะอะไรพยาบาลครับ เหมือนเติมไฟด้วยครับยัง รอก่อนดิเปรอก่อนดิ เธอต้องการสิ่งที่เราจะพิจารณาเธอจะรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นรอมาแสนนานแต่ ที่นครกันแม่หน่วยไปแล้ว ไอ้หมวย เพชรเกษมก็แค่ปากซอยไม่ได้อยู่เพชรเกษมนะ เนี่ยตาขีดเหรอไม่เวลายิ้มแล้วตาขีดไง ผมป่วยเลยหนูก็ป่วย ครั้งที่หนึ่งไม่ควรอย่าให้มีครั้งที่สอง
แล้วผู้ติดตามขึ้นโคตรเยอะ
<laughs> ขอโทษขอโทษได้ไหมอะไรนะ
ผู้ติดตามขึ้นโคตรเยอะ
จริง
ตอนแรกเท่าไหร่
1995
อันนี้97 2,000
8 5 ภาพที่มัน ผู้ชายอยู่มัธยมใช่ ไปแล้วนะทุกคนแบตหนูจะหมดแล้ว
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
น่ารักอ่ะ
ฉันคงยังไม่เกิดถ้าหากว่าเธอไม่เดินเข้ามาใจฉันคงยังไม่เปิด
แคปไปแล้ว
ที่ฟ้าประทานลงมาให้ฉัน